มืดแล้วก็
เออ มื่นก็จะไปเบิ่งก่อนแถวแถวสูงที่แดง
พี่น้องปองปลายบ้านสีเขียวมีกินอีกแล้วพี่น้อง
เออพี่น้องสบายดี
สูดินแดงใช่ไหม บ่แม่สูดินแดงใส่
นี่นะ
นี่
บอ ทางหน้าใครตะมุนนี่
เออ
มันเคยออกมันเคย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เคยเป็นออกมันเป็นอะไร
อยากกินมันเบิร์ดเทิร์นสิเอาเบียร์มาให้กิน
เกินไปแล้วนะบ้านสีเขียวนี่
แม่นะแม่มันกินเป็นเต็ม แม่ตรงดินแดงใส่บ่แม่
ฮะ
บ้านเขายังพันแล้วซะ
เอามาจาก
ตรงดินแดง
อืม
ตรงดินแดง
ได้ได้จะสอบแหละ
มันอยู่สวนนั่นน่ะ
บ้านเขานะแม่ยังพันแล้วซะ
เออ
แม่
ยังไม่ได้หายบ่
แดงกูบอก
บ่อีแม่เราว่าในนี่บ่แม่
นะ
ในนี่
อัน
ตรงดินแดงทางนี้
โชว์แดงหน้าคาตะมุนนี่เด้มันเคยออกเก็บเผิงเออ
เออนี่ มันขนมน่ะ
เออ
กระดาษหัวแดงอยู่บ้านนวะนคร
บ่เลี้ยวหัวแดง <laughs> โชคดินแดง
มาเด้อพี่น้องจุ่มปลาละกะ
เอาลูก
เอาบัว
ปลาเผา
แม่เราอยาก
น้องกินแต่จุ่มปลา
อืม
กับผัก
แม่แม่
แม่บริแม่กินพันหนึ่ง
แม่ แม่ ก็ได้อันเฮ็ดปึงเลยก็ได้เฮ็ดอันร่วมอะไรมาเปลี่ยนน้ำพักสองผ้าเขาเด้อ
เออเออ
ปิ้งกบ
เป็นเฮ็ดปึงนะ
ปลาคือสียังบ่
บางครั้งก็
ก็กิน
ยอมลุก
กินปิ้งกบแม่งปิ้งกบของบ่มีพักยังเอา
น้อยเอาหน้ามาเลยน้อยน้าขวดนะ
ยังยังอยู่ของเฮาเขาจุงไว้เฮานะเทียง
พักส่งผ้านะ
น้ำต้ม
เออ
อยู่ในนี่นะนี่นะกดเอาเสื้อหน่อยนะ
อยู่แลนไล่ลูกมันสิห้า
ลานนะ หน้า
อืม
อันคือเทศเป็นหน้าตาต้น
ดีด้วย
คอยหน้าตาต้นเขาสองผ้าแหละ
มันเบิ่งในกล่องมันเอาเว้ยแต่แม่นเด้
คุ้ม
น่ากินไหม
กล้องตั้งมองหนึ่งคนไปนั่งกินมองหนึ่งหนาวมึงเอ้ย
เอาไปแม่
คนละหนาวพี่นะ
ประมาณสิ
แม่ ตัวเมื่อก็บ่ผักปากบันนะ
ฮะ
ตัวเมื่อก็บ่ผักปากบันนะ
เออ
เนี่ย
สิบ่หรือว่า
มันก็เย็นนะมันอยากเคยเย็น
ปลาปลาเนื้อ
ที่มันเย็นอย่างเงี้ยมันหนาวค่ะ มันเย็นเซ็ที่ไม่ใช่ไม่ใช่มีพวกมันนะ
เย็นจนหนาวบ่
โอ้ ที่มันเย็นนะคืออากาศหนาวจ้า
กระบะทาง
จะน้อยก็หายแล้วนี่มือเมื่อ
เออ
ช่องมึงโลดข่อยเบิกบอกข่อยวาง
ไม่บอกให้เธอเองมาเบิ่งคนเห็นไม่ได้
หายแล้ว
เกี่ยวแล้วมาแล้วหรือเปล่าแม่
ยังมัดอ่ะ ยังแต่โน่นตะพุ่นโลกหอดเทียง
เอาเกี่ยวแล้ว
เกี่ยวได้อะไรเกี่ยว
ด้วยจะแม่จ้างบ่
จ้างสามมื้อมื้อละสิบมื้อละสิบ
เออ
แล้วตั้งเตาตะเกียบบัดนี้มามัดมื้อนี้เขาก็มัดมื้อนี้เจ็ดหกเจ็ดเลาะ มัดท้องน้ำ
เอาไปเบิ่งรถอ้ายเราบ่ได้เราบ่กินผักอัน เรากินแต่ผักอัน กดแล้วมีของแม่
นี่ก็ไอ้อีเม
นะ นั่นเอง
น่ะเป็นยังไงอ่ะ
ไปใช้แล้วสองคนลูก ใคร
อ่าเอ้ยจะมากินกันมาเดิน
หางไม้ปูหางไม้ปู
อีแม่ยังมาทันซีจะเขื่อบ่แม่
ยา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 
สีละว่านนี่ ได้หาได้หาสิบหก
เก็บแล้วเก็บแล้วไอ้
โอ้ยจะไปกินเอ้
นี่นะปนเฮ็ดยังอยู่ไหน
อืม
เอา เอาปนเฮ็ดนี่
กินหน่อยมาไว้ปนเฮ็ดเลย
แม่เอา
กูก็บ่มี
แม่
อ๋อกินมาห้าหนึ่งเขา ทำเลยปะ นี่เดี๋ยวเขาเย็น
นอนเฮ้ยไปกินนอนนี่แน่
คนนี้
คนอะไรเนี่ย
น่ะ
ไปสู
บอกได้แหละ กลัวอย่าแลน ไอ้ก็ได้แม่คะแนนไล่แล้วก็ไอ้จะดว่า
อีน่าเนี่ยถ้ามาเป็นไผ่เด้อนะเราบ่อายเด้อ
เอาบอนี้
อีแม่มาทอด
อะไรไม่ไงอันนั้นยกเอ้ยเฮียเนี่ย
บ่อยากเบียร์เนี่ย มันบ่เคยกินแต่เบียร์นี่มัน
เลี้ยงส่งอาเทนกลับไทยค่ะ
กลืนบ่ลง
เออ
บ่ได้กินมันละกลืนบ่ลง
แม่นเออ มันไปเขาว่าไปไปงานไปก็ยังกินแต่กินแซมเมอร์แล้วมันเลย
เดี๋ยวเสมอบอกเดี๋ยวเสมอ
เบียร์ เบียร์มันเลย
ปิดอยู่ปลา
แม่
แม่ครับ
แซ่
มันขมนะ
เออ
จะไม่กินกัน
ถ้าบ่เคยกินเฮิงแล้วมากินแล้วขม
กลับมา
มันก็บ่
วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ขมมันแทบบ่แซ่บจักอีหยัง
แม่น
อีหยังกลืนจนบ่อยากลง
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยเลี้ยงส่งนะครับ
แม่แล้วเขาว่าเบียร์แล้ว ผมปันได้เดี๋ยวนี้ แต่กี้แต่ข้าวไปแต่กี้ว่าสองจะปีนั้น ไปงานในสักกะมีแต่เบียร์
เอาไว้ทั้งหมด
เออเขาเคยกินเนาะ เออ ไปในสักกะมีแต่เบียร์ในตอนนั้น ไปวันพละกาเบียร์
ขอบคุณคุณอาติ่งนะคะสำหรับวันนี้
ไปเฮือนไปอำมาลากับเบียร์มันแบบเคยกิน เบียร์ดิไปในสักกะมีแต่เบียร์ไปในสักกะมีแต่เบียร์เลย
ให้มันเห็นโลดใช่ ให้มันเห็นโลดว่ามันแห้งกับเส้นเล็ก
คุณอาวก็บ่เห็นหน้าคุณอาหมูแท้
เอาไม่เล่นล่าง
มันมืดบ่
หนาว
เอามานี่ให้เราเราอยากจำเปิด
น้ำน้ำ
ไงซุปเปอร์
เออซุปเปอร์
อืม วางนี่น่ะ
เพราะว่ามันถึงในแม่เอ้ย
เดี๋ยวแม่ได้ซุปเปอร์
นั่นแหละจังหวะลูกศิษย์บ็อกซินอะไรไหมเอ้ย เอาบ็อกซินออกฤทธิ์นั่น
แม่แม่ได้จะเข็มแม่บอกกินน่ะ
นั่นแหละตัว เขาจะ
แม่จะเข็ม
ฮะ
บอกกินแม่
เดี๋ยวสิตายย้อนแอล
ตาม
แม่จะสามผู้
แม่แม่ตามได้
ตายย้อนวัคซีนโพดโพ
เอาย่านเข็มที่แท้
ย่านนั่นแหละพอเอ็นฮะ
ขนาดญาติยังเอา
พอเอ็นอ่ะ
เราประกาศเอาอยู่
ซ้ำคุณนะแม่
มือนั่นแหละว่าสิบอก
มีซ้อนมีซ้อนอยู่
ดำหน้าอยู่แล้วว่าสิบอกเขามา พอเอ็นพาไปนะแม่เขาประกาศเขาประกาศไม่เอาไปเหนือไปใต้จะเราแบบเขาไปกวดผมกวดพ่อกัน
ของเพิ่นผัดไปเรื่อยๆเนาะ
เป็นโทษซะ ก็เริ่มเขามาซะ
ช่วงน่ะผัดไปเรื่อยๆเห็นเนาะ
เออผัดไปเรื่อยๆเลยไป
นี่จะไปก็ไปนะแม่ช่วงนั้นเนาะ
นี่จะไปก็ไป จะได้
เหนือลองใต้ออกตกเลย
คือข่อยยังว่าเขาบ่ได้ไปใช้อยู่เฮือนเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะบ่ได้ซักตัว
ซ้ำเที่ยวเมื่อหน้า
อืม
บริษัทบักเพชรยังบ่ได้พอเข็มได้
เพิ่นบ่ได้ เออพอแอนก็บ่ได้พอเข็ม
ดีเลยมื้อผู้เขาบ่ซักนะ
บัดเจ้าของ บัดเจ้าของผบซัก
เอาเราบ่ได้ไปใช้เราบอกแม่เนาะ
เออครับบ่ได้ไปใช้ได้อยู่แต่เฮือน
เฮาน่ะค่ะนี่ช่องเข็มนั่นต่ำกับขวนั่น
อันนี้จะว่า
โคกหนึ่งเช่าอยู่สามเถื่อ
เห็นบ่เนาะ เฮาไปอยู่บ้านเฮาไปอยู่บ้านบัวคำบ่เฮาไปอยู่บ้านกาโพเทียน
เดี๋ยวเรา
แล้วพากัน จามผูกจามผ้าแล้วว่าอยากกินข้าววิทย์อะไรก็เจ้าให้มากวดอยู่ที่โนกลางโพสีเนาะ
เธออ้วนก็ไม่แปลก ไม่นอน เธออ้วนก็ไม่แปลก
พระเจ้าวันให้ออก
ว่าการกวดแต่ก็ติดอะไรแม่เอ้ย
เนาะยัน
นั่นนั่งพ่อหมู่
เจออะไร
ช่วงนั้นเนาะ
โอ้ย
หมู่ไปหอบพี่ไปเลย
มันมนแต่แม่ยิ่ง
ลาเขาเป็นไปออกมากวดเนี่ย
ทำการเขาเขาเจ้านะ
สิติดกับสิมีอยู่แล้ว
ทางมันมน
โดและเป็นก้อนหมูเป็น
บ่มีหลายก็มีหน่อยแล้ว
ก็กินก่อนตรงนี้
นั่นแหละว่ะ
ติดลูกก็ยังติด
เออ
เด็กกินก่อน
เอากระซุ่มยายนั่นเด้
เออ
อ่า
ยายยังลูกอัน
เออหมอแกมก็กินน้ำเขาบ่ เออ
ยัง ยายยังยายเบายายนางเด้
เออ
แล้วเป็นไข่เป็นตัวก็ยัง <laughs> ก็ยังพ่อว่าอันอันอย่างนะโควิด
ลูกลูกเจเบา
เออ
อียังอี
ยายเบานั่น
เขาบักแซมเขาบอกกันบอก
ไข่แล้วไปตรวจเขาก็ว่า
พานม
เออ
เป็นโควิด
เออนั่นแหละตัวนั้นเนาะลา
เอาเครื่องมาตรวจมันก็ขึ้นโลด
เออมันก็ขึ้นมาแล้ว
ห้องเป็นวัด
เออ ก็ไม่ใช่ละไข่วัดใหญ่เนาะ
ไก่ไก่คันกูลูกไปนี่มึงเจ็บ
มาหันมาเปลี่ยน
แค่ไหนแต่มันอยู่เรื่อง
เป็นนั่น
มันก็เงียบรถเนาะ
แม่ทางบ้านนั่นแล้วแหละ
เอาไปลงไปว่านี่นะ
เออ
อือ
บันได
โอ้
มันบ่ลงได้
อันนี้เนี่ยจุดเปิดหุบมาหน้าบอกไปมือนะคือว่าเห็นเลือดเป่า
กันมือไหวแล้วกันบ่มีพ่อมีแม่มันให้เล่น
ยับออกไปนะซานมอืมไปพู
มันก็เล่นเฉย
ไป
แต่พอยัง
คนเกาะจองมาเรียนตลาดนะอยู่
บ่แล้วคือตอนนั้นคือว่าฮุบเขามาตอนหนึ่งนะ เออ เออ
ไปดีกว่า เงียบยิบ
อืม
ออกไป
ไม่ใหญ่มาไข่แล้วมัน ไม่ใหญ่พี่นาง
ก็ไม่ใหญ่เดียวกัน
ไม่ใหญ่เดียวกันหมดเลย
ผู้ใดบอก
กินยาทูนก็เป็นเอื้อยเขา
เฮ้ยตอนน่ะ
ถามอีเมซอนนี่รายละเอียดนั่น
แต่ย่ามาอยู่เนี่ยเรามาเลี้ยงย่า
แม่ใหญ่พอไก่ก็แม่ใหญ่ป้าหลั่นมันถ้าว่าผู้เดียวกัน
ย่าย่าเขามาอยู่นะเรามาเลี้ยงย่า
แม่พัวเล่า
แม่ผัว
แม่เล่า
เออ
แม่ผัว
จะเบิ่งว่า ยากค่ะถามเป็นน้องยายลี เป็น เป็นหยัง เรียกน้องพ่อแม่แล้ว
เอ้ย เอ้ยมิ่งเอ้ยมด
ไหน
แม่เขา
อันย่าเท่าชุ่มนั่งแคทนี่
แม่มาให้นะเป็นอันเอื้อนแม่มาหลังนะเนาะ
เออเป็นเอื้อย
เป็นเป็นหยังครับอัน
อะไรแล้วบางอินนะคะว่ามันเป็นสีดำ
มันบ่ได้เที่ยงกันดอกมันกัน
นี่ได้
ทูนแล้วก็
อันย่ายัง
โทแล้วก็ผู้ชายนั่น
ลีแม่แป๊บ
มาจากอีพี่มา
จะเขาเป็นยังกันแล้วกับ
เป็นนอกเพื่อนอกนอกแม่แล้วเป็นหยังนี่แหละ
ผู้ใด
ยายลี
ลีนะ
ลีตะไคร้เนี่ย
ยะนอกของ เด้ ย่าอะไรเป็นยาลีเด้นอกของย่า
แม่แม่
พี่น้องทั้งพ่อพี่น้องทั้งพ่อไอ้กี่น้อย พี่น้องทั้งพ่อ เออ เออพี่น้องทั้งพ่อ
กีบเพื่อนกีบ
กับเขาหยาเตือกหยาเตียกพี่น้องพี่น้องทั้งพ่อ
เพื่อตายเลย
เออตายแล้วเป็นมักใหม่เดียวแล้วเป็นสัญญา
ตาย
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดี
มาไก่อิ่ม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไม่ได้สู้
เออหิมะ
ปั๊บทีละไหม ยังอยู่
กูเลยอุตส่าห์มาว่าอวดมันยังเงี้ยโอ้อีนายใหญ่มันผ่านเขาสอบเขามันได้เออเออโอ้ยแบบ
เออมันมาให้อยู่เขาเดียวได้กิน
โง่มากกว่า ใส่ซุยเมื่อเดี๋ยวอ่ากู
อย่างนี้นั่นอีแม่ว่าไปประเทศน้ำมึงผ่านเขาน้ำปะเถาถ้าอยากกินเขาอะไรกันมา ที่บ้านก็เบ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน สบายดีพี่น้อง
อ่า
ถามแล้ว
มีมาข่าวไปเลย
ไม่ใจ
กินอะไรกินโลด
ฮะ มา
มันจะกิน
นี่มากินซัมเบอร์
กินนี่เลยกิน
มะนาวว่มันไปกับอะไร
แม่คนเย็นเข้ามาตั้งให้มาตั้ง
ใครบอกเป็น ไปบ่เป็น
แล้วก็พอจะได้เลย
ใครเว้ย
ใครดีนะ
บ่เอ้ยมาขายให้อีแม่แน่
เฮ้ย
ถ้าจะเห็นกับแม่กูจังสั่นสู
แล้วก็มาตั้งไว้
เอากับใครบ่เป็นคะแนวนี้นะ
จงชื่อบ่ได้กินเหรอเว้ย
น้องใครบ่เป็น
นั่งชื่อยังมันจังแหมเป็นฝรั่ง
ใครใครเปิดนะแม่
ใครเป็น
เออนั่นแล้ว
แม่นะเปิดนะ
เอานี่แหละ
นางไอ้เจ๊จอกไม่นาง
โอ้ยเย็นรถเด้อห้ามบ่ได้กินได้
นี่เลยนั่ง
น่าใหญ่มันกินใช่บ่
กินน่ะแล้ว
เออมันบ่ได้กิน
เดี๋ยวมามันจะเป็นยำบริเมาอัน
น่ะมันบ่ได้เมาลองแม่
ทำตัวปองมันเมา
ลูกจะดู
อ่า
อย่าลืมกินหอยยาคุ้มจะว่า
หนวนกันจ้ะ
ไม่ต้องอีก
เออ
กินแม่ก็กด
ใจเนี่ย
งั้นบ่ได้ดอก
หมดว่าขอคนซื้อเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ไปไว้กิน
บ่ได้บ่ได้
ย่านยังมันเขาบอกอยู่
สาม
ขอดง่ายขอดได้
บ่อันนี้ขอน้อยหนึ่งมันก็ออกมันมันอันนี้ดิมันห่างกัน อันนี้แล้วมันมันรูปมันบ่ได้
ได้บักซอ
เขาคือมา เดี๋ยวว่า
หาก็ได้บ่เดียวนี่นะ
ก็ได้มื้อนี้ไอ้
ว่างเที่ยงที่รถลงที่สว่าง
อันเห็นน่ะ
ถือกระสอบ
แม่มีน่ะ
เออ
กระสอบอะไรลูกกระเป๋าลาย
ไม่ซี่แล้ว
สาม
ได้
จะเป็นผู้บ่าว
น้องบินเนี่ยเพื่อนเนาะ
ใจมีแต่บักบีมหันแล้ว
มีแต่บีมได้
มีแต่บักบีมน่ะก็มาผู้ยิ่งค่ะวางหันหนี
มันมันจะมาได้
สองปีปลาย
เป็นบ่าวมันจะมาเอา
เออแล้วบัดนี้ได้บักบินแหละอย่าผู้หญิง
โดยผู้ยิ่งนะคะก็ได้สองปีปลายแล้วก็มาได้อีก
ผู้หญิง
นี่สองปีบายใส่
สองปีปลายสามปีนี่
ยังบอกโง่
ยังบ่ฮอดบ่
เกิดลื่นบักแฮมมันเกิดที่ซีบักแฮมเกิดที่สะพาน
บ่ปีปลาย
ปีบาย
บ่ว่ายังว่าสองปีปลายสามปีเนาะ
หนาวมันอากาศหนาวแล้วฝนก็จะบ่มีเนาะหนาว
แม่
โดย
บอกเที่ยงก็ปอกแปก
ที่แม่น้าน่ะบ่แม่นอยากได้ผัวบ่
เออฮะ
ที่แม่น้าน่ะบ่แม่นอยากได้ผัวติ
จังหวะนี้นะ
ทางมันบักใหญ่เนาะ
ก็อยากได้อยู่แล้ว
มันบ่ได้กินไหน
เฮ้ย
มันบ่ได้กินแน่นอน
เลิศครับ เลิศแม่คนน่ะ